แหมไม่น่ารีบกลับเลยน่าจะค้างอีกสักสองสามคืนกำลังสนุกเลยจริงไหมจริงไหม
จริง <laughs> อะไรน่ะ
รับไว้เถอะ ถือว่าตอบแทนการเลี้ยงต้อนรับอย่างดี
โอ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าถือว่าเป็นบุญคุณเลยวันหลังน่ะถ้าผ่านมาทางเนี้ยก็อย่าลืมแวะมาอีกกันแล้วกัน นะพวกเรา
ใช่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 
แล้วฉันจะทำกับข้าวเลี้ยงอีกแต่อย่าเอาจวักตักแกงชิมอีกนะพวกคุณ
จ้า วันหลังแวะมาใหม่นะ ซองอะไรอ่ะ
อยากรู้ก็เปิดดูสิ ฮะเงิน
สี่ร้อยบาท
อุ้ย
ทำไมคุณคนนั้นน่ะรวยมหาศาลแบบเนี้ย
เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับไปแล้ว นายช้างและนางพลับเที่ยวสอบถามว่าใครผ่านมาที่บ้านแกบ้าง พอรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จมาที่บ้านของตน ก็แทบลมจับด้วยความตื่นเต้น และหวาดหวั่นในสิ่งที่ตนได้กระทำลงไป โดยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
เสด็จไปที่ไหน
ข้าไม่รู้เรื่องเลย ก็ได้ข่าวว่าเสด็จมาบ้านเองด้วยไม่ใช่หรือ
ฮะ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จ
โอ้โห
อุ้ยพาเลยเฮ้ยข้าไม่รู้เรื่องกันเลย มาที่ไหนไม่มี
ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงซะแล้ว
แล้วพวกเองรู้ได้ยังไง
แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมิทรงกริ้ว เพราะพระองค์โปรดการเสด็จแบบมิให้ใครล่วงรู้อยู่แล้ว เพื่อที่จะได้ดูแลทุกสุขและความเป็นอยู่ของพระสกนิกรได้อย่างแท้จริง หลังจากเสด็จกลับจากประพาสต้นครั้งนี้แล้ว อีกสองปีต่อมา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จไปที่บ้านนายช้างกับนางพลับอีกครั้งหนึ่ง ด้วยพระองค์ทรงนับว่า นายช้างและนางพลับคือเพื่อนต้นของพระองค์ คราวนี้พระองค์ทรงร่วมทำครัวด้วย ดังที่ทรงเล่าว่า
เสร็จการปราศัยแล้วก็ลงไปทำครัว นางลูกสาวแกงไก่ ยายพลับแกงบะช่อแก้ ซึ่งมีผู้ใส่น้ำปลาครั้งก่อน แต่เสียงยายพลับเบาไปไม่จ้าเหมือนครั้งก่อน ตาช้างว่าคราวนี้สนุกกว่าคราวก่อน แต่ยายพลับว่าคราวก่อนสนุกกว่าคราวนี้
ภายหลังพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งนายช้างเป็นหมื่นปฏิพัฒน์ภูวนาถ และเป็นคนโปรดของพระองค์ตลอดรัชสมัย การเสด็จประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งแก่พระสกนิกร ก่อให้เกิดความผูกพันใกล้ชิดศรัทธาและจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย พระบรมวิธีโสบายในการเสด็จประพาสยุโรปและการเสด็จประพาสต้นนั้น ทำให้พระองค์ทรงทราบถึงปัญหาที่แท้จริงของบ้านเมือง พระองค์จึงต้องทรงเร่งพัฒนาสยามให้มั่นคงรุดหน้ารุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศ ดังพระราชปณิธานที่ทรงตั้งไว้ว่า
เราตั้งใจอธิษฐานว่า เราจะกระทำการจนเต็มกำลังอย่างที่สุด ที่จะให้กรุงสยามเป็นอันหนึ่งซึ่งมีอิสรภาพและความเจริญ
รักราชเท่าเทียมญาติวงศ์